เลยกินน้ำเปล่า What the สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ อ่ะได้แหละ สวัสดีครับผม ก็ไม่ใช่อะไรนะพอดีนอนไม่หลับนะครับเพราะว่ายังเซ็งบอลไม่หายนะครับผมก็เลย มาบ่นให้ฟังเฉย <laughs> มันดูเป็นไงบ้างครับอู้ ครึ่งแรก4 ลูกนะครับครึ่งหลังได้อีกลูกหนึ่ง เซ็งมาก สวัสดีครับพี่เต้ครับโอ้ ตาแดงผมบนร้องไห้ปะ <laughs> โอ้ยเซ็งอ่ะ แป๊บนึง เพียงคำขอเดียวในวันเกิดฉัน รู้ไปไหน แต่ผมว่าแพ้ก็ดีแล้วนะเพราะว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงแบบผู้จัดการทีมนะครับผม นะครับ อันนี้ไลน์นี้ผมจะให้แค่แฟนแมนยูอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเป็นทีมอื่นก็ <laughs> นะฮะ ไดมอนด์บอกว่า มาไหมคิดถึงนะมาไหมวันที่12ธันวามาดิ ก็วันที่12นะครับน่าจะเป็นวันซ้อมใหญ่รับปริญญานะครับถ้า ใครว่างก็มาหาได้นะครับผมแต่ว่าเขาให้ คนนอกเข้ามาไหม ไม่รู้เหมือนกันปีนี้เพราะว่ามันมี แบบอาจจะมีมาตรการโควิดนะฮะแต่ถ้ามาได้ก็มานะครับ สวัสดีครับพี่เต้ ไหนดูเนี่ยใครแอบซุ่มโอเค ก็เลยพูดยังไงดีโดยรูปเกมนะครับผมรู้สึกว่า คือแผนที่เอามาใช้ในตอนต้นเกมมันเหมือนจะ work เอ้ยมัน work เลยมันเหมือนจะ work นะครับแต่ว่า เหมือนแมนยูเหมือนเล่น pressing ลิเวอร์พูลแล้วไล่ไม่สุดครับแล้วก็พอไล่ไม่สุดปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วเขาแก้ pressing ได้ หลังก็เลยแบบยวบเลยตอนนี้พอหลังแบบ พื้นที่มันเยอะมากเลยเขาเจาะแบบโดน2 3 4แบบ เละเป็นโจ๊กนะฮะ ผมรู้สึกจริงๆถ้ารูปเกมสู้จริงๆคนจะมาตั้งรับ มากกว่าแล้วก็รอสวนเหมือนทุกทีที่เคยเล่นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมถึงแบบ เริ่มเกมมันแบบนี้แล้วพอแบบพอหลังรั่วปุ๊บใช่ไหมเหมือนทีมเริ่มเป๋อะพอเป๋ปุ๊บโดนลูกแรกปุ๊บ2 3 4ก็กลายเป็นเรื่องง่ายเลยผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลที่บุกอะมัน เป็นบุกแบบ ไม่ได้ยากเลยฮะไม่ได้ใช้ความ เขาเรียกอะไรอะมันบุกแบบง่ายๆเลยอะเหมือนเล่นกับทีมแบบระดับแบบ ล่างๆของลีกอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะแบบผมเซ็งมากว่าทำไมถึงเล่นอย่างนี้ นะครับผมก็แค่มาบ่นๆให้ฟังเฉย <laughs> ตรวจ ATK ก่อน จริงเหรอมันจะต้องตรวจ ATK ทุกคนเหรอแบบโอ้โหวันรับปริญญาคนเยอะเด้อ ผมว่าโซชาเนี่ย คนอาจจะต้องแบบออกได้แล้วเพราะว่าอยู่กันมาตั้ง7ปีแล้วนะครับก็มันยังไม่ดีขึ้นนะครับผมก็ <laughs> มาถึงโซชานะครับ ก็รู้สึกว่าจริงๆจบเกมนี้น่ามีการแบบ ปรับเปลี่ยนเรื่องของ ภายในสโมสรบ้างเนี่ย ทั้งอาจจะเป็นจริงๆผมเชียร์ให้เปลี่ยนผู้จัดการนะเพราะว่า ผมว่านักเตะแบบแมนยูจริงๆ line up 11ตัวจริงของทั้ง2ทีมคือแบบว่าผมว่าแมนยูคือแบบ ผู้เล่นแบบถ้าเทียบกับชั้นเชิงแบบว่าดีกว่าลิเวอร์พูลเยอะนะแต่ว่าสู้ไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็น่าจะเพราะโค้ชนะครับที่ผมคิดนะ ผมเซ็งว่าผมไม่เคยดูแบบแพ้แบบ เละเทะขนาดนี้มาก่อน นะฮะ ผมดูจริงจังใช่ไหม <laughs> ผมขอโทษนะครับผมพอดี ผมแบบ ผมไม่รู้สิผมเป็น แฟนแมนยูตั้งแต่เด็กก็เลยแบบค่อนข้างจะแบบ เศร้านิดนึงนะ นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมาแค่บ่น ให้ฟังเฉยๆเนี่ย ก็ทุกคนก็ ย้ายไปนอนได้นะครับแล้วก็เจอกัน วันรับปริญญานะครับ วันซ้อมใหญ่วันที่12นะที่ประสานมิตรเด้อ ครับผมก็บ๊ายบายครับไปแล้ว เข้าบ้านเด้อ ไปแล้วเด้อสวัสดีครับพี่อาซีครับสวัสดีครับ ผมกินอกไก่เหรอเอาผมไม่ได้กินนะ <laughs> น่าจะเป็นมิกบูมไม่ก็พี่วอกินนะครับผมไปแล้ว